วันนี้ผมจะทดลองสูตรสุ่มเก่าๆอ่ะเออ เห็นไหมได้ปุริอ่ะ ดูนะ อ้าวแล้วครับผมมาขอกราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะแจ๊ะก็วันนี้มาอยู่กับผมฮีโร่เพชรสุดหล่อหน้าตาดีเช่นเคยนะครับผม อ้าวแล้วผมวันนี้ผมก็จะมาทดลองสูตรสุ่ม SSR เออครั้งที่สามเออกูมึนอีกแล้ว ประมาณนั้นก็มา วันนี้ผมจะทดลองสูตรสุ่มเก่าๆอ่ะเออก็ซึ่งวันนี้ผมเอา อี พี ที่หนึ่งมานะทดลองแต่การทดลองเป็น อี พี ที่สาม
Okay.
เข้าใจไหม น่าจะเข้าใจนะ ก็ถ้าใครอยากจะดูคลิปพวกเออสูตรสุ่มสูตรอะไรอย่างเงี้ยผมแยกไว้ไว้ให้ใน playlist แล้วนะ เออถ้าเป็น One Punch Man นะ ประมาณนั้น playlist แม่งโคตรเยอะเลยฮ่าเอ้ย ผมไปนั่งแยกมาเมื่อกี้ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็เออประมาณนั้นนะครับผม ถ้าอยากดูนะ ก็เข้าชมกันได้นะครับ เต็มที่ ก็มาวันนี้เอาเป็นสูตรสุ่มของ อี พี ที่หนึ่งมานะ อี พี แรกเลยอะที่มันเป็นรูปคิงอะเออโคตรมึนอะ เออผมผมผมว่าน่าจะมึนนะดู อี พี แรกนะแต่ผมก็จำสูตรไม่ได้หรอกครับ เราต้องไปดูที่ช่อง ฮีโร่เพชร เนี่ยช่องเนี้ย ช่องเนี้ยเนี่ยเห็นปะ เนี่ยช่องเนี้ยโอ้โห โคตรดี โอ้โห <laughs> เออประมาณนั้นก็เข้าผมเข้าไปดูกันแล้วกันนะ อี พี ที่หนึ่ง ไอ้ห่าเอ้ยว่าทำอะไรมั่งนะ อยู่ไหนวะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกอก่อนกอก่อนฮะขอไปดูกันแล้วกันนะโอเคไปดูก่อน ตอนนี้ผมก็ได้ความรู้มาแล้วนะครับผมหลังจากที่ไปดูช่องฮีโร่เพชรช่องแห่งการมีสาระแต่ผมบอกตรงๆนะผม ผมดูคลิปเก่าตัวเองโคตรปวดหัวตอนเนี้ย <laughs> เออรู้สึกปวดหัวว่ะดูคลิปเก่าตัวเองเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวดูคอมเมนต์ก่อนไอ้ห่ามีคนคอมเมนต์เยอะอยู่นะคลิปเก่าเนี่ย ดูดิ พูดมาก <laughs> พูดมากไปครับคลิปไม่น่าดูเลย โอ้ ไม่เป็นไรครับผมผมก็พัฒนาตัวนะครับผมเมื่อก่อนผมอาจจะพูดมากนะตอนนี้ก็พูดมากเหมือนเดิมนะครับผมโอเค <laughs> ไอ้สุดสุดแรกนานสิบสิบเดือนนานนะ อืมผมก็เห็นมันพลาดแล้วแหละแต่มันโอ้โหแต่ดูดิ เมื่อก่อนผมยังใช้เครื่องเก่าอยู่เลยคิดถึงอยู่คิดถึง อืมแต่ค่าแตนตามค่ะ ดูดิ ก็มาได้สูตรกันแล้วไปเดี๋ยวไปทดลองสูตรสุ่ม อี พี ที่หนึ่งกันเลยนะซึ่งมันจะลวนๆอ่ะเออ อี พี หนึ่งอ่ะ เนี่ยเอากดผิดอีกไอ้ห้า ซึ่งที่ผมเข้าใจนะเออจากที่ตัวเองในสิบเดือนก่อนบอกผมมา เสียงดังไปหรือเปล่า ในจากที่สิบเดือนก่อนบอกผมมา ที่ผมเข้าใจนะ คือจัดทีม ให้เอา SSR ออกทั้งหมดเลย และเอาสายสีทองก็คือว่าเอาสายอาวุธอะเข้าในทีมให้หมด แต่ไม่ใช่ SSR นะ เออ อยู่ไหนจ๊ะ เนี่ยเอาตัวอะไรก็ได้ เข้าไปเลย ไม่ใช่ SSR นะ เออ แค่นั้นพอ เข้าครับสายสีทอง ให้มันพื้นสีทองหมดอะเออ ที่ผมเข้าใจนะ ไอ้ห่าตัวเองก็พูดมึนอีก <laughs> ทำให้ตอนนี้มึนไปอีก <laughs> เออเออเออ อืม ไม่มี SSR แล้วนะสีทอง แล้วก็ไปซุ่มนะ น่าจะใช่นะ ใช่เหรอวะ ใช่ดิ เออ ใช่ไปเลย อืม <laughs> เออ ผมว่าใช่แหละ อย่างนี้แหละ แล้วก็ไปซุ่มเลยนะ ซึ่งวันนี้ผมลืมบอกว่ามาอยู่กับ ไอ ดี หลักของผมนะ ไอ ดี หลักปะวะ YouTube อ๋อเออ ไอ ดี หลัก ไอ้ห่ากูนึกว่าทำไมพลังมันน้อยจัง ตกใจเราเปลี่ยนทีมนี่ว่า เออ เอ้ย เอ้ย <laughs> เออแหละ ไป ไปซุ่มมาเลย ซึ่งผมจะไม่ซุ่มไอ้ทัตสึมากิ ไอ้แบบที่มันมากำเนิดอะไรอย่างเงี้ย มัน มัน มันได้ยากอะตรงๆเลย อืม ยากเกินไป สูตรผมอาจจะเอื้อมถึงก็จริงนะ แต่มันอาจจะเสียทรัพยากรหลายอย่าง มั้งผมไม่รู้เรื่องละเออ ก็ย้ำก่อนนะว่าสูตรสุ่มอะ เออ ผมทำคนเดียวก็พอ มันเป็นสูตรสุ่มของผมประมาณนั้น แต่ใครทำก็ได้ไม่ไม่ได้อะไรขนาดนั้น แต่ก็ย้ำก่อนนะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ไม่ได้ก็คอมเมนต์ได้นะ เดี๋ยวผมตามลบที่หลัง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ก็ไม่ได้ก็คอมเมนต์ได้เออ แต่พยายามอย่าใช้คำหยาบนะ แนะนำเลยเพราะว่าถ้าคุณใช้คำหยาบอะเออมาแล้ว YouTube มันลบเองไง พูดได้เหรอวะ ประมาณนั้นแหละเออ ผมจะได้เห็นด้วยไง เข้าใจปะเออจะได้อ่านแล้วก็คิดวิเคราะห์แยกแยะอย่างเงี้ย อืม เข้าใจไหมอืม <laughs> แต่ได้ก็คอมเมนต์นะ เออเดี๋ยวหาว่าไอ้ห้ามีแต่ไม่ได้ อะไรอย่างนี้ เออ แต่ช่วงนี้มันได้บ่อยมากเลยอะตรงๆ เออแต่ช่างมาเถอะมาไปซุ่มกันเลย ซึ่งวันนี้มีห้าสิบใบ ผมจะซุ่มแค่สามสิบใบนะ ถ้าสามสิบใบไม่มาก็คือว่าไม่ได้ โอเค พูดมากไปหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน นั่นแหละไป ผมจะพยายามพูดได้น้อยนะ อืมต้นหน้ามันเยอะ <laughs> ไปสิบใบแรก ดึมดึมดึมมาเถอะนะ อืม อืมโอ้โหโอ้โหมันรู้สึกเค็มๆ <laughs> กดไปเลย อุ้ย ได้อยู่นะโทเกสึอุ้ย มาติดต่อกันเลยเยอะบาคุซัน
Nope.
ไม่ใช่ฮะเปลี่ยนชื่อขึ้นไง ตกใจ ถือว่ายัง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 ไอ้นี่อยู่ อี พี หนึ่งยังแบบช้าอยู่เครื่องยังไม่ร้อน เออ ไปครับผมใบเดียว ไม่ใช่ ใบเดียวก่อนใบเดียว ใครอะไม่รู้จัก <laughs> เราเล่นเราเล่นรู้จักทุกตัวแล้วผมอะดูมาบ่อย ไป มาเถอะนะสามสิบใบของข้า สามสิบโอ้โห แชมป์ในวันนี้แสดงถึงความหมายการส่งต่อ โอ้มาอีกแล้วอะ โอ้โห เข็มปี <laughs> เฮ้ยแม่ง ไม่ได้เจอสถานการณ์ตึงเครียดแค่อย่างนี้มานาน อย่าพึ่ง ไปก่อนใบหนึ่ง เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องตึงแล้ววะตึงมือไปจัดไปสิบใบ มาเถอะนะ มา มา โอ้โห มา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  ฉันให้เธอมา เธอจะมาหรือเปล่าเอือ โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือ จิ้งจกร้อง โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่มีไม่มี อะไรเลยนะครับผม <laughs> เอาจริงๆเลยไม่มีอะไรเลยนะครับผมเอาจริงๆโอ้โหขอโทษจริงๆนะครับผมก็คือว่าการทดลองครั้งนี้ไม่ได้นะครับผม หลายคนถามว่าพี่มึงจัดฉากอะไรหรือเปล่าผมบอกเลยถ้าไม่ได้ผมก็ลงหมดอ่ะเออได้ไม่ได้ก็ลงหมดก็คลิปนี้คือไม่ได้ก็ลงนะครับผมโอเค you know อย่าด่ากันโอเค เออมันไม่ได้ทดลอง อี พี ที่หนึ่งทดลองนะแต่ทำไมมันได้วะเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูเลยเนี่ยมันได้นะใน ใครจะอะไรโอ้ยห้าโอ้ ได้ดู อี พี หนึ่งมันอืม คือมันใหญ่ฟืดนะ
จากคุกเพื่อมาเจอแก
เห็นไหมได้ปุริอ่ะ
มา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 อุ้ยมาเป็นไงผมบอกแล้ว
ดูนะ เป็นไง
เป็นไง
<laughs>
โอ้โหออกจากคุกเพื่อมาเจอแกโอ้ไอ้ปุริปุริ โอ้ยเป็นไงครับ
พอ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 ถ้าอยากไปดูไปดูคลิปเก่าได้เออ เดี๋ยวตัวไอไม่รู้มีเปล่านะผมจะใส่ไว้ให้แต่ไม่รู้ใส่คลิปไหนไว้ <laughs> นั่นแหละก็ คือมันไม่ได้นะครับผมทดลองครั้งนี้นะครับผมแม่งนานนานๆทีนะที่ยังไม่ได้ตึงมืออยู่ ก็เป็นว่าถ้าใครดูจนไอจามแต่ยังไม่กดติดตามอันนี้ก็ไม่เอานะคลิปนี้สาระแน่นอยู่นะ มีสาระในช่องเรา <laughs> ไปแล้วจุ๊บๆนะเจอกันคลิปต่อไป จุ๊บๆ